พระมหากษัตริย์ไทย ราชวงศ์สุโขทัย สมเด็จพระเชษฐาธิราช สมเด็จพระบรมราชาที่สอง สมเด็จพระเชษฐาธิราช หรือสมเด็จพระบรมราชาที่สอง เป็นพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา เป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม และเป็นพระเชษฐาในพระพันปีศรีสิน และสมเด็จพระอาทิตยวงศ์ สมเด็จพระเชษฐาธิราชมีพระนามเดิมว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ พระเชษฐาธิราช พระราชสมภพเมื่อพ.ศ. 2155 เมื่อพระราชบิดาสวรรคตในปลายปีพ.ศ. 2171 เหล่าขุนนางมีพระยากลาโหมสุริยวงศ์เป็นประธาน ได้อัญเชิญพระองค์ขึ้นสืบราชสมบัติ ขณะนั้นมีพระชนมายุได้ 15 พรรษา แต่ 7 วันต่อมาพระพันปีศรีสินซึ่งกริ้วที่ขุนนางไม่ยกราชสมบัติให้ได้ซ่องสุมพลที่เมืองเพชรบุรี สมเด็จพระเชษฐาธิราชทรงทราบ จึงส่งทัพไปปราบได้ตัวพระพันปีศรีสินมาโปรดให้นำไปสำเร็จโทษณวัดโคกพระยา ส่วนพรรคพวกให้ไปเป็นตะพุ่นหญ้าช้าง 4 เดือนต่อมามารดาพระยากลาโหมถึงแก่กรรม ในจดหมายเหตุวริศระบุว่าเป็นน้องชายเจ้าพระยากลาโหมที่ถึงแก่กรรม มีพิธีปลงศพณวัดกุฏาราม ข้าราชการใหญ่น้อยไปช่วยงานเป็นจำนวนมาก จนเมื่อสมเด็จพระเชษฐาเสด็จขึ้นว่าราชการ กลับมาไม่มีขุนนางมาเฝ้า อีกทั้งข้าหลวงเดิมและพระราชมารดาในสมเด็จพระเชษฐาธิราช เพชรทูลยุยงว่าเจ้าพระยากลาโหมอาจคิดก่อกบฏก็ทรงเชื่อ โปรดให้ทหารตามป้อมขึ้นไปประจำที่เตรียมทหารไว้เป็นกองกอง แล้วให้ขุนมหามนตรี ไปเรียกเจ้าพระยากลาโหมมาดูมวย แต่เจ้าหมื่นสรรเพชญภักดีส่งข่าวไปแจ้งแผนการก่อน เจ้าพระยากลาโหมจึงบอกขุนนางว่าเจ้าแผ่นดินว่าเราเป็นกบฏแล้วเราจะทำตามรับสั่ง แล้วยกกองกำลังเข้ายึดพระราชวังได้ สมเด็จพระเชษฐาธิราชกับข้าหลวงเดิมลงเรือหนีไปที่วัดบางพลีมะขามหย่อง เจ้าพระยากลาโหมได้ให้พระยาเดโชและพระยาท้ายน้ำออกติดตามในคืนนั้นจนจับได้ที่ป่าโมกน้อย แล้วให้นำไปสำเร็จโทษพร้อมกับพระราชมารดาในปีพ.ศ. 2173 ขณะพระชนมายุได้ 18 พรรษา อยู่ในราชสมบัติราว 1 ปี 7 เดือน